We are at the park. At the park we can play. We can run to the tree. We are happy at the park.
แปลครับ
เราอยู่ที่สวนสาธารณะ ที่สวนสาธารณะ เราสามารถเล่น เราสามารถวิ่งถึงต้นไม้
วิ่งไปที่ต้นไม้
เราสามารถวิ่งไปที่ต้นไม้ เรา happy เรามีความสุขที่สวนสาธารณะ
อืม